โอ้ยวันนี้สนุกสนานแน่นอนคุณผู้ชมฮะได้ตัวแทนนักแสดงนำอีกหนึ่งคู่จากละครเรื่องเด็ดที่ต้องติดตามในวันนี้เลยนะฮะกามเทพก้นครัวนะฮะต้อนรับไต้ฝุ่นกับพี่มิ้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อาร์มพี่ตุ๊กกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือคู่สองใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
เอออย่าใช้คำว่าคู่สองเลยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
นะ
ก็แบบเป็นอีกคู่หนึ่งอะค่ะ
เนี่ยแป๊บนึงนะแต่แรกจะทักแต่แรกจะทักแล้วเราว่าทำไมดูหยิ่งๆเพราะอะไรคะ
อ๋อคอเคล็ด
อีกคู่หนึ่งก็คลอเคส
เออ เคสเอาเคสหันไปทั้งตัว
จะเรียกไม่ค่อยเรียกไม่ค่อยหันนะคะ
อันนี้โอเคมากนี่
โอเค
เออ
ขนาดพูดคุยแค่นี้พี่อาร์มพี่ไปเป็นรับเชิญละครเรื่องนี้นะ
ครับ
เอ้ย
อ่ะ
เอ๊ะคืออะไรคะ
เอ้ยอย่าพูดแบบ
พี่
อุบเขาต้องอุบไว้ก่อนหรือเปล่า
นั้นคุณก็เป็นอีกคู่หนึ่ง
พูดไปอีกคู่หนึ่งฮะ
ใช้เป็นคู่แถมค่ะ
โอ้
สนุก
คู่เด็ด
มากๆการถ่าย
ครับ
อ๋อ
ทำละครเรื่องนี้สนุกจริงๆนี่เราไม่มีสคริปต์เรายังพูดขนาดนี้เลยสนุก
ไปได้เรื่อย
อ๋อ
มาก
เลยจริงๆ
ในเรื่องรับบทเป็นยังไงคะสองคู่นี้
โอ้โห โอ้
อ่ะก็เริ่มจากคุณไต้ฝุ่นกันเลยนะคะ
รับบทเป็นคุณไบรท์ครับผม
คุณไบรท์เหรอ
ชื่อไบรท์
คุณไบรท์ คุณไบรท์ด้วยนะต้องมีถือด้วยในเรื่อง
เป็นภาษาอังกฤษนะไบรท์เนี่ย
เออ
ใช่ก็คือจะเป็นลูกชายของบริษัทที่ทำจิวเวลรี่ด้วยไงครับผมก็บ้านอยู่ตรงข้ามเขาเลย
นะคะเออ ใช่ค่ะแล้วบ้านเราก็ทำร้านเพชรเหมือนกัน
อ่ะ
ร้านเพชร
เป็นคู่แข่งกัน
เป็นคู่แข่งกันร้าน
อ๋
คู่
เพชร
อ
แข่งแบบบ้านแบบหรูหรารวยบ้านหลังใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
คู่แข่งแล้วถูกกันไหม
ไม่บ้านเราอะไม่ถูกกัน
อ๋อเหรอ
บ้านเราไม่ถูกกัน
ค่ะ
คือตัว
อืม
ไอเราอะอะไรก็ได้แล้วแต่แม่
เออแต่แม่ก็เกินมะ
ใช่
แต่แม่ก็เกินแม่ก็คือแบบว่าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ
อืม
อืม
อย่าไปคบค้าสมาคมนะลูก
ใช่
โอ้กีดกันสุดฤทธิ์
ใช่เพราะ
อย่างนั้นค่ะ
ใช่ครับ
ในบทไต้ฝุ่นคือภูมิฐานมากเหรอคะ
จะภูมิฐานหน่อยฮะในเรื่องก็จะภูมิฐานแล้วก็จะเป็น feel แบบว่า รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน
อ๋
โอ้
อ่
อ
ใช่เข็ดเรื่องความรักมาแล้วเคยโดนเคยโดนผู้หญิงหักอกมาแล้วเราก็แบบไม่เอาไม่เอา
า อ๋ออ่า
ปิดตัวเองเลยมุ่งแต่งงานแต่งงานงานอย่างเดียว
แสดง
ออกกำลังกายและทำงานใน
ออก
ออกกำลังกาย
สองอย่าง
กำลังกายและทำงานอย่าลืมนะทำการทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยมาธรรมะธรรโมกับเขา
ได้สองอย่าง
อ่
เฮ้ยนี่
ในบ
า
คุณ
ทคุณธรรมะธรรโมเหรอ
ของเราก็ทำงานและทำโม
เรื่องนี้
ใช
ธัมโมด้วย
มี่แค่นี้เหมือนกันค่ะ
เออ
นี่คือเล่นยากมากไหมครับพี่บทธรรมะธัมโมเนี่ย
ตัวตนไหมคะตัวตน
โอ้โห
เออตัวตน
ไหม
ก็ก็ต้องยอมรับว่าไม่แปลกใจทำไมเขา
เลยไหม
cast เราอะนะคะคือ character มันตรงเลยค่ะก็คือ
character character ธรรมะมากแต่เบื้องหลังเบื้องคอเคส
ก็ get
คอเคส
ค่ะเป็นคนนิ่งๆไงคะเออธรรมะธรรมโมก็จะช้าๆหน่อยค่ะ
เออ เออ
เออ
จะบอกว่ายากมากเลยนะเพราะว่าปกติเคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่เรื่องแรกครับ
แต่ว่าผมจะเป็นใช่ผมว่าผมจะเป็นตัวที่โดนโดนพี่มิ้นแบบว่า เข้ามา
คือเราจะเป็นสายรุก
เคย
สายลุกสายลับ
เขาจะเป็นสายรับ
อ่
อ๋อ
เรื่องอื่นค่ะ
แต่เรื่องนี้สลับกันเพราะผมจะเป็นลุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาจะเป็นรับแล้วก็แบบ
า อ่า
หนูต้อง เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าโอ๊ยเขิน
ต้องเขินอาย
เอออ๋อ
อุ้ยอายแล้วผู้กำกับบีบเลยว่า มิ้นพี่ขอเขินอายจริงๆเขินอายเหมือนผู้หญิงพรหมจรรย์อะมิ้นแบบผู้หญิงไม่เคยไม่เคยมีเออ
ไม่มีสิไม่ได้แล้วใช่ไหม
เออเออไปอะไรก่อน
ไม่เคยมีใครเลยในชีวิตอย่าง
เออ
เออครับ
เงี้ย เราก็อ้าวดูปลอมเหรอคะพี่
<laughs> หนูก็ว่าจริงแล้วอะไรอย่างนี้
หนูพยายามแล้วนะ หนูนั่งมานั่งสมาธิมาจากบ้านเลยนะ
เฮ้ยแต่
เออ
เออเฮ้ยแต่ผมว่าสนุกนะ
จะบอกว่าที่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้พี่อาร์ม
ครับ
พี่รู้สึกอยากลุกมากพี่อาย
ทำไมพี่
ทำไมฮะ
นักร้องนักร้องนักร้อง
อุ้ย
นักร้องเรียน
เออ
<laughs> คือแบบว่า สองคนนี้อยู่เวทีเดียวกันมาใช่ไหมคะ
เคยประกวดเวทีเดียวกันแต่ว่าคนละปีนะ
ใช่ ใช่
คนละ
คนละปี
อ่า
ปีเขาคัดหน้าตาเลยเนาะ
โอ้โ
โอ้โห
หล่อมาก
ฮ
วันนี้พี่อยากกินอะไรครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
เวทีนี้
<laughs>
นี่ก็เวที
แต่ผมว่าสนุก
สุดยอดค่ะ
นี่ก็เวทีนะ
เลิก
หนูก็คัดหน้าตาเหมือนกันค่ะพี่
อีกเวทีหนึ่ง
นี่เดี๋ยวให้พี่พูดสิเรื่องนี้
อ๋อ
น้องอย่าพูดเองสิเดี๋ยวเราไม่ได้มาด้วยกัน
ขอโทษ อ๋อ
เออสนุกเนาะสนุกมาก
ผมว่าการร่วมงานกันเนี่ยมันยิ่งสนุกเข้าขากันเพราะว่า
อืมอืมอืม
ครับ
เคยรู้จักกันมาก่อนเคยเล่นกันมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็ช่วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่ฝุ่นนี่เล่นกันมาหลายเรื่องเนาะ
ใช่
โอ้โห
ก็จะมีผ่านๆกันไปบ้าง ไม่ได้คู่กันบ้างคู่กันบ้าง
ครับ
อืม
ค่ะ
แต่เรื่องนี้จะคู่กันแบบหนักๆเลย
แล้วเป็นรสชาติใหม่
เหรอ
รสชาติใหม่ใช่
คือที่ผ่านมาค่ะมันจะเป็น character feel แบบว่าเอ้ยหญิงร้ายชายหมายถึงว่าซ่าทั้งคู่อ่ะ
อ่า
ครับ
เออเจอซ่าซ่าทั้งคู่แต่เรื่องนี้มันจะเป็นลงล็อกแบบ
อ่าอ่า
แบบไทยๆหน่อยที่แบบผู้ชายจะต้องแบบเอ้ยเท่เออแล้วก็จะ
Gentleman สุภาพบุรุษ
ได้
แบบว่า
แล้วล่ะ
อืม
มีความ bad bad หน่อยแต่ว่าผู้หญิง
เออ
เออ
ก็จะแบบเรียบร้อยผ้าพับไฟแล้วก็แบบอุ๊ย
เออ
โอ้ชอบจังเลยพี่มินเรียบร้อยเนี่ย
พูดอะไรอะคะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะ
เนอะ
ใช่
อีกล็อกนึง
คุณพีทกับคุณเป้คุณไต้ผุ่นคุณมิ้นวันนั้นใครมานะ
แฮนนา
น้องน้อง
อ๋อน้อง
วันนั้นแฮนนา
แฮนนากับกับกับ
ภูมิแฮนนา
น้องภูมิ
อันนั้นก็คู่หนึ่งคู่เล็กคู่
ใช่
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
เป็นอีกคู่หนึ่ง
นี่คู่เล็ก
เขาเผานะเขาเผาตัวเอง
อ๋อ
เขาบอกว่า
<laughs> โอ้ตกใจ
ในกองเขาเนี่ยเขาร้องเพลงเป็นเขาสายร้องสายเต้นนะ
อ่า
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 ของเราเล่าบรรยากาศในกองให้ฟังหน่อยค่ะ ชื่อคืออะไรคะคืออะไร
เออ
เอาตรงเลยนะคะ
จึกใส่กัน
มันนานมากเลย
ยังไงครับ
เรา
<laughs> ไม่
เราสองคนนะคะ
เอาเอาวันวันแรกเลย
ตั้งแต่เข้า วันแรก <laughs> เอาบรรยากาศการทำงานก่อน
ค่ะ
อ่า
เราจะไม่พูดถึงบรรยากาศการเล่นกันในกองเรื่อง
อ่า
เออ
นั้นมันสนุกอยู่แล้วดูมีแต่ละคนมีพี่เป้มีพี่พีท
ค่ะ อ่า
อ่าใช่
แต่ละคนตลกกันหมดมีพี่ตุ๊กกี้มาด้วยอีก
อืม
ใช่
โอ้โหแบบบรรยากาศในกองมันสนุกอยู่แล้วแต่บรรยากาศการทำงานแล้วก็
ยังไงครับ
เล่าเลยค่ะ
ที่ที่คุณเห็นว่าเป็น romantic comedy เป็นเหมือนซิทคอมนี่นะเป็นยังไงฮะ
เออ
ความจริงนั้น
วันแรกกลับบ้านไปนอนคิดเลยมองฟ้ามองมองเพดานแล้วก็ฉันต้องถอนตัวแล้วไปบวชเลยหรือยัง
นึก
<laughs> คาแรคเตอร์เหรอฮะ
คือเปล่าค่ะมันไม่ใช่ character คือโอ้เราเจอผู้กำกับ
วิธีนะ
พี่บุ๋มสุดยอดจริง
อ๋อเหรอ
สุดยอดละเอียดมากคือ
อันนี้พี่ขออนุญาตเสริมเลยนะ
ครับ
ยังไงพี่
คนนี้สั่งให้อายจริงไม่ชุรู้ไหมว่าพี่ไปเล่นวันแรกกับพี่โกติเราเป็นสาย energy เยอะ
ครับ
อ่า
เชื่อไหมว่าคำแรกน้องตุ๊กกี้ผ่านบอลเลย
ครับ
ลดลงลดลง
ลดลง
<laughs>
ความความ
แบบโอ้โห
ความแบบว่าความมากของพี่อ่ะ
ครับ
ครับ
เราก็รู้เราเพิ่งรู้ว่าหัวเราะกันดังๆมันต้องเรา acting แบบ
อ่า
แบบว่า
อ่าอ่า
เต็มที่ไงเต็มที่
เยอะมาก acting เราดี acting เราดีอ่ะ
อืม
พุ่มกับลงลงอีกลงอีกพี่คะถ้าลงกว่านี้มันไม่ใช่หนูแล้วนะ
<laughs>
สุดท้ายมาครึ่งเดียวพี่กับพี่ก็ตีมาครึ่งเดียวเลยอ่ะ
โอ้เนาะ
แล้วตอนแรกเราจะไม่มั่นใจเราจะเอ้ยเราทำเต็มที่หรือยังมัน
อืม
อืม
ใช่
จะดีหรออะไรเงี้ยแต่พอไปดูหน้ามอนิเตอร์พี่ตุ๊กกี้
ใช่มันพอดีมัน smooth ทั้งหมด
มันจะพอดีพอดีไป
โอ้
เลย
เลย
แสดงว่าพี่เขาเป๊ะมากเลยนะ
เหมือนเรามาจาก
เป๊ะ
เขาอ่านขาดว่าต้องการอะไรบ้าง
ค่ายเรียนเดียวกันอ่ะอืมถูกต้องค่ะ
ใช่เขาอ่านขาดมากเพราะสักพักเราเล่นเสร็จปั๊บเดี๋ยววอลมาละไต้ฝุ่นมาหน้ามอนิเตอร์ดิเอาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ โอ้ ขนลุกขนลุกเลยขนลุก
ลุกเลย โอเคครับว่าไงครับพี่บุ๋ม
ข้างข้างหลังเยอะมากขอ
นี่
ขออนุญาตไต้ผุ่นเลือกมาหนึ่งคนน้องมินเลือกมาหนึ่งคนแสบสุด
ค่ะ
อ่า
แสบเรื่องอะไร
อื
โอ้โห
ม
โอ้โหเป็นไงอ่ะ
โอ้โหเลือกยากเลยค่ะ
อย่าให้เลือกคนกลางเสื้อเหลืองมาก
ห้ามเลือกตัวเองนะฮะห้ามเลือกตัวเอง
ว้าย
ไม่กล้าไม่กล้าเลือกคนกลางค่ะ
แสบสุดใคร
อ่าท่านเอาเลยป่ะ
อ่ะ
เอาเลยน้องมิ้นมา
อ่า
หนูว่าแสบสุดถ้าใช้คำว่าแสบ พี่เป้
โอ้โห
อ๋อเหรอ
อ่
ไม่คิดเลย
พี่เป้เลยเหร
า
ว่าจะไม่คิดเลยนะว่าจะชื่อนี้
อ เออ
หนูว่า
ดู
ทำไมอ่ะ
หนูว่าพี่เป้อะแสบสุด
นิ่งๆ
แสบในเรื่องราวของ
แบบว่า
ก่อกวนเหรอ
โอ้โหเขาจะมีแบบ มีแก๊กของเขามีมุกของเขา
อืม
อืม
ซ้อมอย่างหนึ่งเล่นจริงอย่างหนึ่ง
อ่า
อ๋อเหร
เออคือมี
อืม
อ
ตับของเขาบ้างแล้วเขาก็จะมีความแบบว่า
อ่า
เราจะเดาทางไม่ถูกว่าวันนี้เขาจะมาเป็นเป็นคุณเป้เลเวลไหน
อ่
อ่า
ครับ
อะไรแบ
อ่า
า
บนี้คุณเป้เบอร์ไหน
เขามีเขามีสองเวลค่ะเวลแรกคือนอนน้อยเวลสองนอนเยอะ สำหรับคุณเป้อะค่ะ
โอ้ ใช่ใช่
แค่นี้ค่ะ
จริงจริงอยู่นะคะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ารู้จักกันจริง
แล้วก็จะมีวันที่ แดดระหว่างดูดูที่ว่าแดดออกหรือแดดหุบอะไรเงี้ยก็จะมีอะไรแบบนี้
ใช่แค่นั้นเลย ถูกต้อง
ถ้าแดดออกนี่คือมีพลังนะ
เขาจะดีดเลยเขาดีด
มีพลังมีพลัง
ถ้าแดดหุบปุ๊บใส่แว่นนอน
เขาดีด
ใช่ใช่เป็น
ใช่เขาเป็นอย่างนั้น
character เป็น
เออเป็น
แล้ว
character
คนเก็บพลังงาน
ไต้ฝุ่นล่ะใครแสบสุด
แสบเหรอ
เออ
ผมว่าเอาจริงๆมันน่าจะเป็นพี่พีคเนี่ยแหละตัว
ใช่ไหม
เออ
พระนางของเราเนี่ยแหละ
พระ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
พระนางอะเนาะ
จริงๆไม่ได้แสบอะไรมากเลยแต่แสบที่ว่าชอบชวนทุกคนร้องเพลง
อ๋อเหรอ
เขาก็รู้ตัวเองนะว่าเขาร้องเพราะ
เพราะเขาเป็นนักร้องแล้ว
เออจริงและ
เออ
ใช่
ก่อนเราก็มีแต่นัก
เออ
อืม
ร้องไง
เออว่ะ
ใช่
อืม
เขาเป็นนักร้องแล้วแล้วเขาก็จะเอาเพลงเขาเนี่ยมาให้ทุกคนฟังอยู่นั่นแหละ
อืมอืม
แล้วบังคับให้ทุกคนร้อง
ก็ต้องร้องพร้อมกัน
ก็ร้องพร้อมกันแล้วก็
แต่ว่าแต่ว่าเราจะไม่พร้อมกับเขายังไงก็ไม่รู้อยู่ๆเรา
อืม
ใช่เขา
ก็ไม่พร้อมกับเขา
ทุกคนทุกคนร้องดี
แต่เขาจะแจ๊สแจ๊สแนว
เขาเป็นแจ๊สแนว
อ๋อ
แจ๊ส
ทุกคน
แจ๊ส
ออก
เป็นนักร้องนำ
เขาเป็นแนว
มี
เออ
แจ๊ส
ขอใช้คำนี้เออ
นอกโน้ตบ้างนิดนึงครับ
เออเออเออเป็น feel นั้น
ดีจังเลยเฮ้ยฟังแค่นี้ยังสนุกอยากดูแล้วว่า
วันนี้นะวันนี้นะ
ครับ
ขายของเต็มที่เลย
ครับ
เต็มที่เลยค่ะชวนทุกคนดูละครเรา
ครับไต้ผุ่นครับเชิญฮะ
อ่า
ค่ะ
กามเทพก้นครัวสนุกมากเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่เหมือนเป็นภารกิจของเราเหล่า คนใช้
อืม
อืม
คนงานที่อยู่ที่อยู่ในบ้าน
เออ
ครับ
ซึ่งต้องทำภารกิจให้สำเร็จให้ได้ระหว่างสองบ้านเนี่ยจะสมานฉันท์กันได้ยังไง
อืม อืม
อืม
ซึ่งมันไม่มีทางที่จะสำเร็จภายในคืนเดียวหรือวันเดียวแน่นอน
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
และแต่ละภารกิจก็จะมีเรื่องราว
เยอะแยะมาก
มากมาย
มหาศาลมากตัว
เออ
แล้วคืนนี้ยืนยันเลยว่าจะได้เห็นหลายอย่างจะได้เห็นเอ่อซิกแพคมากมายในเรื่อง
ละครเยอะ
โอ้
นี้อยากให้รอดู
เออขยันถอดมากคุณเนี่ย
ยคนรู้ก็
เขาขยันมากในการ
เออ
สร้างซิกแพคนะคะ
ใช่ช่วงนั้นครับ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยจะได้เห็นว่าถ้าค่ำคืนนี้นะดูกัน อี พี แรกนะคะจะได้รู้ว่าทำไม กามเทพก้นครัวจึงเกิดขึ้นใครเป็นผู้สั่งการให้เกิดภารกิจนี้
อืม อ๋
มีผู้อยู่เบื้องหลังเหรอ
อ
มันมี
ื
อ
เงื่อนงำ
ม
อุ้ยทิ้งดีอ่ะอยากดูต่อเลยอ่ะ
ทิ้งดีอยากดูเลยพี่
เออ
คืนนี้กี่โมงครับ
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ดีหนึ่งทุกตอนลืม
เป็น
เอาเลย
มาจากไหนเนี่ยวะ
เป็นความจริงเหรอ
สั่งมัง
ลืม
สั่งมังไปเลยเหนื่อย
เออเออเออ
หนึ่งทุ่มตรงนะคะฝากด้วยนะคะวันจันทร์หนึ่งพุธค่ะ
นี่หนึ่งทุ่มจันทร์
อืม
นี่
ถึงวันพุธละครเวิร์กพอยต์ดีทุกเรื่อง
อืม
อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าวันนี้คุณจะอยู่บ้านหนึ่งทุ่มหรือคุณจะดูย้อนหลังแล้วแต่เลย
อ่
แล้ว
แต่ยัง
า
แต่
ไงก็ต้องดูเนาะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับมาสร้างสีสัน
เออใช่ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ให้เราครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ไต้ฝุ่น
ครับ
คะ
ขอบคุณน้อง
ไต้ผุ่น
ขอบคุณมาก
มิ้นมาก
ครับ
ครับ
เลยคร
พี่มิ้นขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะค
ครับ
ับ
ะขอบคุณค่ะ
กามเทพก้นครัวนะฮะหนึ่งทุ่มตรงช่อง Workpoint วันนี้ห้ามพลาดด้วยกันทั้งปวงฮะ